ไม่เข้าใจว่าไม่ได้ขึ้นเพราะอะไร
เออจะบอกเขาว่าอย่างไรบอกคนดูว่าอะไรครับ
อันนี้คุณอาต้อยจะเป็นคนพูดทั้งหมดอะค่ะซึ่งซึ่งในส่วนของแต่ละ part อย่างที่บอกตะกี้เรารู้ปั๊บเรารู้ปุ๊บเราก็ทุกคนก็แตกตัวในการที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องโน้นเรื่องนี้เราต้องรีบหาห้องนี้เราต้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วใครตอบใครตอบใครตอบเรื่องนี้ได้
ถ้าสมมติว่าอาต้อยประกาศแล้วอะไรเงี้ยแสดงว่าน้องก็รับรู้กระแสภายนอกแล้วอย่างนี้จะมีการเอาออกจากทางรายการไหมอะคะ เพราะถ้าประกาศน้องก็ต้องได้ยินว่า
มัน
ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก
มันต้องรู้กระแสภายนอกว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็ผิดกติกาที่
ผิดคอนเซ็ปต์หมดนะครับเพราะยึดถือว่าเป็น เอ่อ
ตอนนี้น้องทราบอะไรบ้าง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
อันอันนี้ตะกี้ตอบไปแล้วค่ะคือไม่ทราบจริงๆไม่ทราบจริงๆว่าตอนนี้น้องทราบอะไรบ้างแต่ว่าเราก็คงเป็นกรณีกรณีไปถูกไหมคะคือด้วยสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเป็นสถานการณ์เนี้ยมันมันพวกเราไม่รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอันนี้เกิดขึ้นถูกไหมคะ
วิธีการแก้ปัญหาตอนนี้นะคะ คือแค่แก้ปัญหาว่าไม่ให้น้องขึ้นโชว์อย่างเดียว
ก็ก็ตะกี้เท่าที่ตะกี้ที่คุยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่คุณพ่อคุณแม่ขอมาก็คือว่าเราก็จะให้น้องออกมาชี้แจงร่วมด้วยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เห็น คุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะเป็นอย่างนั้นทางเราก็เออก็ก็ให้โอกาสเขาอะค่ะ
ถ้าน้องออกมาออกจากบ้านมาชี้แจงต้องผิดกติกา
เออก็ถือว่าผิดกติกา
อันนี้ต้องคุยกับคุณคนคุมกติกานะก็ต้องเป็นส่วนการส่วนของฝ่ายรายการแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวถามใคร
อันนี้ก็ตอบหลายอันค่ะ
ถามใคร
ต้องทางฝ่ายรายการนะคะ
เออไปไปไป
ในส่วนของฝ่ายรายการเดี๋ยวพี่จะพยายามหาคำตอบ
นี่จะ ต้อง
แต่ตอนนี้ปัญหาคือเดี๋ยวพี่เคลียร์ไป step หนึ่งก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องเข้าคอนเสิร์ตละแล้วเดี๋ยวหลังคอนเสิร์ตเนี่ยพี่หาฝ่ายรายการมาเคลียร์ให้อีกทีนึง
คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมีการเคลียร์บนเวทีอยู่แล้วค่ะนี่ก็จะเข้าไปรอฟังเหมือนกัน ค่ะ
บอกว่าเอามาก่อนนะ
นะครับ ถ้าโดยเฉพาะเพื่อนคนอื่นอีกสิบเอ็ดคนที่เขาไม่รู้เรื่องไม่รู้ที่มา ก็คงจะเป็นปริศนาเหมือนเพลงปริศนาต่อไป ให้เขาคิดว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสที่จะบอกก็จะจะชี้แจงให้เขาได้เข้าใจครับผม
ครับก็มันมีการเปิดเผยกันบนเวทีแบบมีการสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่มี
ครับ
มีเรื่องของมาร์คไม่ได้ขึ้นโชว์คิดว่ามันจะต้องเป็นประเด็นสงสัยในบ้านแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
จะยังไงดีครับจะค่อยๆคลี่คลายหรือ
ก็อย่างที่ตอบไปเมื่อกี้
อืม
ครับก็ก็รอจังหวะคือถ้าเกิดในบ้านเนี่ยถ้าสมมุติว่าเด็กเขาไปถามกัน
ครับ
แล้วจะพยายามมีใครที่จะไปตอบว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งหรืออะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเด็กผิดกฎ นะมันผิดอยู่แล้วผิดกฎจริงๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ <laughs> เพราะกฎของบ้านมีอยู่แล้วพอแล้วเราก็ประกาศให้ทราบแล้วตั้งแต่ วันที่เราเข้าไปเมื่อคราวที่แล้วอะค่ะ
ครับครูเดาคิดว่ามาร์คพอจะทราบเรื่องที่เขาไม่ได้ขึ้นโชว์ไหมครับ
ทราบครับ
บอกเขา บอกเขาว่าไงครับ
ทราบครับก็บอกว่ามันมีปัญหาบางอย่างที่จะส่งผลถึงความปลอดภัยทั้งตัวมาร์คหรือว่า ในบรรดาผู้ชมด้วยกันอะไรเงี้ยคือสิ่งที่สิ่งที่เรากังวลคือเรากลัวเกิดความขัดแย้งกัน
ครับ
ในระหว่างคนที่มาชม อะไรเงี้ยครับกลัวว่าแบบเพราะว่ามันก็มีมีกระแสที่บอกมาว่าแบบ มานะมาโห่มันกันหรือว่ามาขับไล่มันกันอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีที่วันนี้ไม่เห็น
ครับ
ไม่มีครับแต่ว่าก็เป็นมาตรการของของทางผู้ใหญ่แล้วก็เป็นความต้องการของคุณพ่อคุณแม่เขา
ครับ ครับ
เราก็เลยก็เลยต้องต้องเลือกทางนี้ไม่คือเราก็ไม่อยากเสี่ยง
อ่า
ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเล็กๆเป็นแบบน้ำผึ้งหยดเดียวแล้วก็ไปลุกลามใหญ่โตอะไรอย่างนี้มั้งครับ
มาร์คทราบไหมครับว่าส่งผลมาจากการกระทำในอดีต
ทราบครับ
อืมแล้วเตือนเตือนน้องยังไงบอกว่า
ทราบครับ เอ่อก็ไม่ได้เตือนอะไรนะครับก็คือจริงๆแล้วเรื่องอดีตก็ไม่เกี่ยวกับหน้าที่ผมเลย
อืม
นะครับหน้าที่ผมตอนนี้คือ อธิบายให้มาร์คเข้าใจเท่านั้นเองแต่ว่า สิ่งที่เขาเคยทำจริงหรือไม่จริง
อืม
ผิดหรือถูกอันเนี้ยมันยังไม่มีใครที่จะมาบอกได้
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าเด็กคนนี้เป็นอาชญากรมีคดีถูกฟ้องหรือว่าถูกตามจับอยู่โอเครายการเราตัดสินใจได้ง่ายแน่นอนแต่เนี้ยพอในฐานะที่เป็นกรรมการด้วยนะครับ พอเลือกเข้ามาแล้วอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าอดีตเขาเป็นยังไง
อืม
ทีนี้พอเลือกเข้ามาแล้วพอเขาเข้ามาแล้วคุณสมบัติเขาก็ครบถูกต้องทุกประการ
ครับ
การอยู่ในบ้านก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบและนี้เราก็ยากที่จะไปบอกเพราะมันผิดกฎ ว่าจะไปบอกว่ากระแสข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นคนคิดกับน้องยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ น้องเขาพูดว่าไงต่อ
น้องเป็นยังไงบ้าง
น้องก็งงนะครับ
อืม
น้องก็งงแล้วก็มึนไปนานพอสมควรคือ เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็สองสามเดือนมาแล้วที่ที่ที่เขาเล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ แต่ก็ยอมรับว่า ก็เป็นเด็กอายุสิบเจ็ดคนหนึ่งที่ ที่มีจิตใจเข้มแข็ง เขาก็รับฟังทุกอย่างอย่างมีเหตุผลแล้วก็เข้าใจครับ
เขายอมรับหรือเปล่าครับว่าเขาเขียน Facebook ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ต้องแบ่งทีละประเด็นครับเรื่องนี้ผมขอไม่พูดครับคือ ใจเย็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวด้วยตัวเขาเองและคุณพ่อคุณแม่เขาเองผมเองไม่ไม่ได้ไปเห็น Facebook ที่แท้จริงของเขาครับเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้เลยว่าว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่เท่าที่ฟังในขั้นต้นเนี่ย ไม่ เรื่องร้ายๆแรงๆไม่ใช่เรื่องเบาๆใช่
ที่แฟนคลับโดยเฉพาะมาร์ค V11 เนี่ยค่อนข้างไม่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจเองคิดว่าเป็นการบีบจากกดดันจาก
ครับ
คิดว่าเป็นเกมรายการ
จากครูคิดว่าเป็นเกมของรายการหรืออาจจะมองไปถึงภาพใหญ่กดดันให้ออกเลย
โอ้ ครับอันนี้ต้องไปถามพ่อมาร์คครับ
พ่อแม่พ่อแม่เขาพูดไปแล้วเหมือนกันครับแต่ครูจะช่วยยืนยันยังไงได้บ้างว่า
ครับ <laughs> จะช่วยยืนยันอะไรได้
ว่าพ่อแม่เขาตัดสินใจเองอยู่ในกระบวนการตัดสินใจได้เห็นคุณพ่อคุณแม่เขาเขาเขาคิดเห็นยังไง
ก็
คืออย่างนี้ค่ะในวันพุธเนี่ยพ่อกับแม่น้องมาร์คก็จะพูดไปตรงนี้ด้วย
ผม ใช่
อืม
คือ ผมผมจะไปตอบแทนพ่อแม่เขาก็คงไม่ได้หรือจะไปตอบแทนทรูวิชั่นก็ไม่ได้ผมก็เป็นเป็นแค่ครูใหญ่ซึ่งก็ดูแต่เรื่องในบ้าน
อืม
ทีนี้ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกินความควบคุมหน้าที่ผมไปเยอะครับ การออกความเห็นเป็นเรื่องอันตรายนะครับในในในประเด็นเนี้ย
อืม
พูดไปแล้วก็ตายกันไปหลายคนแล้ว เพราะฉะนั้นให้คนที่เขาเกี่ยวข้องโดยตรงพูดจะดีกว่าครับ
ใช่
เราก็ออกความเห็นได้แค่ว่าแบบก็สงสารเด็กแค่นั้นเอง
อืม
ผมว่าไม่มีใครตอบได้หรอกไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของครู
อืม
หรือหรือคุณครูหรือทีมงานหรืออะไรครับจริงๆแล้วสุดท้ายเลยเนี่ยเด็กก็ยังเป็นผู้เยาว์นะครับก็ ก็ยังต้องทำตามคุณพ่อคุณแม่อยู่ดีเพราะเขายังไม่บรรลุนิติภาวะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ย ต้องคุยกับกับ แหล่งปัญหาโดยตรงดีกว่าเพราะว่าถามผมมันมันยากอ่ะถ้าถามว่า ถ้าไปแถลงข่าวแล้วถือว่าผิดกติกาไหมเพราะว่ามันรู้กระแสข้างนอก ไม่ผิดครับเพราะว่าเด็กไม่ได้เป็นคนดิ้นรนทำเอง เราอ่ะเป็นคนทำให้เขาไม่ใช่เด็กว่าปีนหนีออกจากบ้านมาแอบอ่านหนังสือพิมพ์อย่างนี้ผมไล่ออกแน่
อืม
เหมือนแต่เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรวันนี้เขาก็ยังงงอยู่ว่าแบบอะไร
อืม
ผมคิดว่าเด็กๆในบ้านสิบเอ็ดคน ไม่รู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบอะไรมาร์คนะครับ
อืม
เขาน่าจะดีใจด้วยที่เขาได้โชว์วันนี้แล้วมาร์คไม่ได้โชว์ เขาน่าจะเสียใจแทนมาร์คผมว่าไม่มีใครที่คิดว่าตัวเองจะเสียเปรียบหรือถูกมาร์คเอาเปรียบ
ใช่
คนคิดได้อย่างนี้ประหลาด
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนี้
ขวาเคส
ไม่หรอกตอนแรกจะถาม <coughs> มันยังไกลเกินไปเราจะถามว่ามันมีอะไรมีอะไรบ้าง
ทั้งหมดเลยทั้งน้ำทั้งกับข้าวทั้งหมด ไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้นับ
ของใครเอ่ย